และแท้งที่ดักคลีและแอบจีบนางเอกตัวแม่ก่อนจะสุดท้ายจะ จบพีกเมื่อไม่นานนี้ในรายการแม่ฉานั่นเองที่ปาหลอดนั้นก็มีสองพิธีกรอย่างบอลที่ ปานั้นเกาะกับนุ้ยจิราที่ได้ รับเชิญนางเอกสาวออนพิมดาราที่เป็นมาแฉความลับที่ของตนเองในอดีต สมัยเป็นนางเอกเรื่องเยอะๆนั่นเองกับลูกคุณหนูนั่นเองแต่ก่อนจะรู้ตัวปรับปรุงการทำงานใหม่และกับเมาส์กันพระเอกคนนิสัยอย่างแท้งที่กับความลับคันตามจีบนั่นเอง พี่แทงนั้นเคยส่งสายส่งดอกไม้ไปจีบเหรอ และออนก็มันพูดไม่ได้หมดสิ และก็รู้จักได้ยังไง ออนก็สมัยก่อนนั้นก็ไปเที่ยวไง และแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่เดียวกันนั่นเอง ออนก็รู้ว่าอยู่ด้วยกันมันนี่แหละ แต่ก็มารับไปกินข้าวก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง แต่ส่งพี่พิธีกรก็สอนบอกว่าเอ๊ะ นุ้ยก็กรี๊ดกันสนั่นว่าอ๋อหมอเซลกันหนูเคยพาลูกเจี๊ยบมาหรอคะนั่นเองอ๋อค่ะออนก็บอกว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเป็นกินก๋วยเตี๋ยวเขาก็มารับและเหมือนแรกๆเขาก็ไปเที่ยวแต่เหมือนสุดท้ายก็คุยกันคิดว่าอ้าวมาจีบลองเซิงนั้นเชิงแต่เจอน้องมันก็ต้องมีโอเคบ้างแต่หลังจากนั้นเจอน้องไปเที่ยวแล้วหลังจากนั้นเขาก็เลยย้ายบายบายเลยจ้า และสองพิธีกรก็แซวเขาบอกว่าโถนอีอีอีกี้นั้นเขาก็ชอบเรียบร้อยแบบผ้ารับไว้นะคะออนก็แล้วแต่ก็คือนี่แหละค่ะตอนที่เขาพาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเราก็ไม่รู้ว่าเขามาจีบแต่รู้สึกว่าเขาเป็นพี่เขาก็เลยจะมาเป็นพี่ก่อนถ้ามันไปต่อได้ตอนนี้ก็พูดได้เพราะว่ารู้สึกสภาพของเขารู้จังหวะหัวเขานั้นก็พอไปเที่ยวกับเป็นพี่ไปแล้วนั่นเองพี่กับน้องตั้งแต่นั้นมาเลยหลังจากนั้นก็มีอะไรที่ปรึกษาด้วยกันตลอด